เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการปิดฉากซ้อมรบร่วมทางทะเลครั้งสำคัญครั้งประวัติศาสตร์ของกลุ่มสมาชิกอาเซียนของบ้านเราทั้ง 10 ชาติเลยนะคะเพื่อที่จะเดินหน้าด้านความมั่นคงความปลอดภัยเสรีภาพแล้วก็สันติภาพพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงของการจัดระเบียบโลกใหม่เนี่ยนะคะซึ่งการซ้อมรบครั้งแรกร่วมกันระหว่างชาติสมาชิกอาเซียนก็เสร็จลงด้วยดีค่ะถือเป็นก้าวสำคัญของการยกระดับความร่วมมือที่เกี่ยวข้องในภูมิภาคของเรานะคะโดยสำนักข่าวต่างประเทศก็ได้รายงานจากกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียค่ะว่าการซ้อมรบร่วมทางทะเลครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของอาเซียนปิดฉากลงไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะหลังจากเริ่มต้นวันแรกเมื่อวันที่ 19 กันยายนบริเวณใกล้กับเมืองบาตัมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะรียาวบนหมู่เกาะสุมาตราของอินโดนีเซียนะคะโดยสมาชิกอาเซียนทั้ง 10 ชาติเนี่ยเข้าร่วมนะคะอย่างพร้อมเพรียงกันเลยค่ะร่วมมือร่วมใจกันเลยนะคะแล้วก็มีติมอร์เลสเต้ว่าที่สมาชิกใหม่ทำหน้าที่เป็นผู้สังเกตการด้วยล่ะค่ะการฝึกซ้อมรบดังกล่าวนะคะก็มีรหัสปฏิบัติการว่าอาเซียน Solidarity นะคะ Exercise หรือว่า ASEC 23 เนี่ยแหละค่ะเสนอโดยอินโดนีเซียนะคะทำหน้าที่เป็นประธานของอาเซียนในปีนี้โดยพลเรือเอกยูโดมาโกโนนะคะผู้บัญชาการทหารสูงสุดของอินโดนีเซียค่ะได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการซ้อมรบในครั้งนี้นะคะคือการเน้นย้ำความสามัคคีและก็ความเป็นกลางในขณะที่โลกมีหลายขั้วในเวลานี้แหละค่ะโดยการฝึกซ้อมก็มุ่งเน้นความปลอดภัยแล้วก็การกู้ภัยทางทะเลเป็นหลักนะคะเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่อาจจะไม่คาดฝันค่ะเพื่อเป็นการเพิ่มพูนความพร้อมของอาเซียนในการเผชิญหน้าแล้วก็รับมือกับสถานการณ์ต่างๆนะคะก่อนการซ้อมค่ะก็มีเรื่องของความไม่ค่อยสบายอกสบายใจของบรรดาชาติสมาชิกอาเซียนนะคะในทะเลจีนใต้เนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้ต้องมีการที่จะทำกิจกรรมร่วมกันนะคะขณะที่ผู้สันทัดกรณีมองในภาพรวมว่าแม้กองทัพของแต่ละประเทศในอาเซียนยังคงมีศักยภาพมากหรือน้อยแตกต่างกันไปนะคะต่างก็ยังต้องพึ่งพาเครื่องไม้เครื่องมือจากกลุ่มมหาอำนาจต่างขั้วค่ะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือตะวันตกหรือแม้กระทั่งจีนกับรัสเซียเป็นต้นนะคะอย่างไรก็ดีค่ะการซ้อมครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณเริ่มต้นที่ดีสำหรับการขยายขอบเขตความร่วมมือที่เกี่ยวข้องในอนาคตของภูมิภาคเรานะคะ ส่วนพิธีเปิดเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีนายทหารระดับสูงนะคะที่ได้เข้าร่วมในพิธีด้วยค่ะประกอบไปด้วยพลเอกโมฮัมหมัดบินอับดุลรอห์มานนะคะผู้บัญชาการทหารบกมาเลเซียพลเรือโทแอรอนเบงผู้บัญชาการทหารสูงสุดของสิงคโปร์และของไทยเรานะคะก็มีท่านพลเรือเอกธานีแก้วเก้ารองเสนาธิการทหารกองทัพไทยไปเข้าร่วมเนี่ยแหละค่ะก็นับว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจของอาเซียนนะคะเตรียมพร้อมค่ะในการที่จะ รับมือนะคะกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในรูปแบบต่างๆสำหรับในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการจัดระเบียบโลกใหม่ในเวลานี้แหละค่ะ